สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะกับทางบริษัทเพิ่มทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งท่านเป็นผู้โชคดีนะฮะได้รับสร้อยคอทองคำในแคมเปญของเราในชื่อว่า
ซื้อดีมีทองแจก
ซื้อดีมีทองแจก
นะครับซึ่งรางวัลที่ 22 นะฮะก็เป็นของเขาละนะฮะซึ่งวันนี้ครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางเพิ่มทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นลูกค้าของ
เอาใหม่จี
HI-VIEW ด้วยดีเสมอมานะฮะแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับวันนี้พี่น้องจะเห็นได้ว่าคูปองที่อยู่ในโถเราเนี่ยฮะ
โถ
ท่านที่พลาดโอกาสนะครับท่านที่พลาดโอกาสแล้วไม่ใช่ว่าจะพลาดเลยนะครับซึ่งคูปองที่อยู่ในเนี้ยเราไม่ได้เอาทิ้งนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะฮะยังอยู่ที่นี่นะครับสามารถที่จะไปใช้กับแคมเปญไตรมาสที่3นะฮะแล้วก็เอาไปลุ้นในไตรมาสสุดท้ายก็คือรางวัลใหญ่ซึ่งได้แก่ ดูคติ
ดูคติ
นะครับ1รางวัลนะฮะแล้วก็รางวัลที่2นะครับตอนสิ้นปีเราก็คือเป็น CB 650F นะฮะจำนวน15รางวัล นะครับและรางวัลที่3ก็จะเป็น Scoopy i นะฮะตรงนี้เรามอบให้กับทางลูกค้าถึง80คัน นะครับซึ่งตรงนี้กำหนดการของเราก็คือวันที่25 เดือนมกราคมปี 2558 นะครับเราจะไปเจอกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เมืองทองธานี
นะครับเราจะไปมอบโชคให้กับท่าน dealer ทุกๆท่านนะฮะว่าที่ ผู้โชคดีนะครับทุกๆท่าน ในงานวันนั้นนะฮะซึ่งในงานวันนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการนะฮะจะมีศิลปินนะฮะเข้ามา entertain ให้กับทางพี่น้องเราให้ร่วมสนุกสนานกันทุกคนก็คือวงอะไรฮะ
สุนารีราชสีมา
ไม่ใช่ครับผม
เอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเลยครับ
คาราบาวครับผมนำ
อ๋อ
อ๋อคาราบาวคาราบาว
โดยพี่แอดครับ
พี่ก็ตกใจ
เลยใช่ไหมครับแหมถ้าบอกสุนารีพี่ก็บอกชอบ นะฮะแต่บอกคาราบาวยังไงก็ชอบอีกนะครับโอเคนะฮะก็ เอาไว้เจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในแคมเปญที่3ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเย้
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝัน เลยแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด HI-VIEW ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ HiView พร้อมความคมชัดขนาด Full HD HiView High Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า